เสด็จแม่
เมื่อนางมัทรี สมกับหน้าเหมือนกับกลับหลังศาลา ปวดเจียดหัวใจจะขาดตอน แต่ด้วยตระหนักในหน้าที่ พระนางเสด็จพระนิเรศ ยกสาแหลกพานขึ้นใส่พระอังสา แต่ทันใดนั้น สาแหลกพานบันดาลฤทธิ์พลัดตกลงจากพระอังสา ยังความวิตกกังวลให้กับพระนางมัทรีเป็นที่ยิ่ง จะออกป่าหาผลไม้ได้หรือไม่ ติดตามชมกันต่อไป ไม่ไม่ดังก็เอาไม้ตัวก็ได้ ให้มันดังจนได้เพราะพระอยากดัง
มัตสี ที่สายป่านนี้แล้ว เจ้ายังร่ำไรอะไรอีก ทำไมไม่ออกป่าหาพลาผลละมัตสี
เจ้าพระคุณเอ๋ย
ที่เจ้าร้องไห้เหรอมัตสี
เจ้าพระคุณเอ๋ย มัทรีไม่ได้ร้องไห้เพคะ
เจ้าบอกว่าเจ้าไม่ได้ร้องไห้ และน้ำตาที่มันไหลออกมา มันหมายความว่าอย่างไรกันมัตสี
น้ำตาแห่งความรัก ความห่วงใย ความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูก มันไหลออกมาเอง ผมจะไม่ได้ตั้งใจเพคะ
นี่อะไรกันมัตสี เพียงแค่เจ็ดเดือนปลายเท่านั้น เจ้าก็ได้แสดงท่าแท้ความอ่อนแอให้พี่ได้เห็นแล้วหรือมัตสี พี่อยากจะถามเจ้าสักคำหนึ่ง เจ้าลืมข้อสัญญาสามข้อ ก่อนที่เราจะเดินทางมาอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่ามัตสี
เจ้าพระคุณเอ๋ย สัญญาทั้งสามข้อ หม่อมฉันยังจดจำ ไม่เคยที่จะลืมเลือนไปจากหัวใจเพคะ
สัญญาข้อที่หนึ่ง
สัญญาข้อที่หนึ่ง มัทรีจะเป็นเกือกทองรองพระบาท เป็นข้าบาทบริจาริกา อยู่รับใช้ ใต้เบื้องพระยุคลบาท ของพระทูลกระหม่อมพระเวสสันดร จนกว่าพระองค์จะสำเร็จพระโพธิญาณ สัญญาข้อที่สอง มัทรี จะขอรักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ต่อพระทูลกระหม่อมจนกว่าชีวิตจะหาไม่ สัญญาข้อที่สาม มัทรีจะออกป่าหาพระผล จะกลับมาถวายการปรนนิบัติ มิให้ขาดตกบกพร่องแม้แต่สักเพลาเดียวเพคะ
ช่างสมแล้ว ที่เจ้าเกิดมาเป็นเชื้อพระวงศ์ของเหมราช สมเป็นเบญจกัลยาณี ที่ประชาราษฎรเขาได้โจทย์ขานกันในความดีความงามของเจ้า แต่มาบัดนี้ เจ้าจะเปิดตาอ้าหูรับฟังคำชมเหล่านั้นได้หรือเปล่ามัทรี ซึ่งในตอนนี้ เจ้ากำลังจะผิดคำสัญญาข้อที่สาม เอาละ ก็เจ้าจะไม่ออกป่าหาพลาผล พี่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน ทั้งสองกุมาร เขาจะเสวยอะไรกันล่ะมัทรี
ไม่ทราบเลยค่ะ
เจ้าตอบว่าไม่ทราบ นี่เจ้าเป็นแม่ภาษาอะไรกัน เจ้าตอบว่าไม่ทราบ เจ้าเสียสติไปหรือเปล่ามัทรี เจ้าลองเงยหน้าขึ้น เงยหน้ามองบนต้นไม้ นกน่ะ ในยามใดที่มันกางปีก อิสรภาพย่อมบังเกิดแก่ตัวมัน แต่มันก็ยังมีจิตใต้สำนึก ของความเป็นแม่ ที่ไปฆ่าหาเอาเหยื่อเอาอาหารให้ลูกของมัน มัทรีเอ๋ย เจ้าลองมองไปข้างหลังอาสมของเราสิ สุนัขน่ะ มันมีสี่ขา มันยังวิ่งเหย่าๆเข้าไปทางหลังเรือน ไปฆ่าหาเอาเศษอาหารให้แก่มัน การจะทำของเจ้าตอนนี้ มันน่าละอายแก่สัตว์เดรัจฉานยิ่งนักมัทรี
เจ้าพระคุณเอ๋ย ได้โปรดเถอะเพคะ ได้โปรดทรงพระกรุณา อย่าได้เปรียบมัทรีเป็นเยี่ยงเดรัจฉานเลย ไม่ว่าสัตว์มนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉาน ในโลกใบนี้ ขึ้นชื่อว่าพ่อแม่ พร้อมที่จะเสียสละ แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้อง ให้ลูกพ้นภัยทั้งผอง มันก็เช่นเดียวกันกับมัทรีในเวลานี้ ที่ไม่อยากจะจากกันหาชาลี เพราะความรักและเป็นห่วงใย เกรงว่าลูกจะมีภัยยามแม่ไม่อยู่ ไม่ได้มีสิ่งอื่นใดมาเคลือบแฝงเพคะ ได้โปรดทรงพระกรุณา อนุญาตให้มัทรี ได้หยุดอยู่กับกัณหาชาลีสักเพลาเถอะเพคะ เพียงวันเดียวเท่านั้น หม่อมฉันเป็นห่วงลูกเหลือเกิน
เอาละ ที่พี่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ มันไม่ได้เตือนสติเตือนใจเจ้าเลย ขึ้นชื่อว่าหัวอกคนเป็นพ่อ จะทนเห็นลูกน้อยทั้งสอง หิวหาอาหารเป็นไปไม่ได้ พระโพธิญาณที่พี่ได้ตั้งไว้ มันจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม ในเมื่อเจ้ายืนยัน ว่าเจ้าจะไม่ออกป่าหาพลาผล พี่จะถามเจ้าอีกสักคำ ว่าเจ้าจะออกป่าหาพลาผลหรือไม่มัทรี
เจ้าพระคุณเอ๋ย หม่อ ฉันขอ ขอ ขออยู่กับลูกสักวันเถอะเพคะ
ไม่เป็นไร เมื่อเจ้าจะยืนยันว่าเจ้าจะอยู่กับลูก เจ้าจะไม่ออกป่าหาพระราผล เจ้าก็จงรีบส่งกระช้าสามแสลกคามาให้พี่พี่จะออกป่าหาพระราผลเอง
ก่อนได้โปรดพระทูลกระหม่อม